สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มิสนีแซ่บเวอร์ วันนี้แล้วก็
มา มา
ค่ะ
สวัสดีค่ะมินิแซ่บเวอร์
สวัสดีค่ะ นี่แล้วก็มีกิมจิ มีแกง
กิมจิจะพา ต้มแซ่บคั่วตับค่ะ ต้มแซ่บคั่วตับเนี่ยค่ะ
โอ้ยรส อันนี้
เลือด
ปรุงเองอะ
เปรี้ยว
มันไม่เหมือนกันละยาย
เหมือนกันแต่คนละชาม
ทำไมชิมทำไมนี้สีมันแบบ
เหมือนกันเหมือนกัน
รสโอ้โห เมื่อคืนตื่นมาแฮงเจอเมนูนี้ไปนะ หาย นี่นะคะ
จ้า กิมจิปลาร้าสัตว์
ขอโทษกิมจิหน่อยเนี่ย เห็นไหมครับ ชิมนะ จะเป็นต้องสูตร
กิมจิ
อร่อย ผ่านนะคะกิมจิอย่างเงี้ย คิดชื่อเมนูไม่ออกเพราะหลายภาคหลายทิศหลายแดนนะกัน อันนี้เป็นของญี่ปุ่นหรือเกาหลีนะกิมจิ
เกาหลี
มันกินกับข้าวเหนียวอร่อย จิ้มหนังนะ ได้ผักกระเทียมด้วย ผักชีลา
เดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าก็ถวยมาตรงพี่น้องเลย ต้มแซ่บแบบบ้านเขาน่ะ หายไป2 มื้อ
ติดธุระภารกิจ
บ้านเฮาเขาก็เอิ้นต้มเนื้อเนาะ อันนี้มันเป็นหมู
อืม อืม
ต้องเปลี่ยนเลย ปลาแดกบอง ปลาแดกบองจ้ะ
อร่อย <laughs> กินเยอะๆมันกินหมดเนี่ย
เดี๋ยวให้หยดลงนี่นะ
อืมเนี่ย
เอ็นเอ็นเลยจ้ะเอ็นเอ็นเลยคั่วตับ
อืม
แซ่บ
กิมจิก็แซ่บ เนี่ยทุกคน กินกับข้าวเหนียวคือพูดว่า ข้าวเหนียว
กิมจิ มันก็คล้ายผักกาด
กระดอง
ผักดองบ้านเฮาน่ะแต่ว่าของเขาเฮ็ดแซ่บกว่าเด้
เปรี้ยว
เขาเฮ็ดแซ่บกว่า
ใส่งาด้วย นะ
ของเขามีหลายอย่าง
ใช่ เอามาลอง นี่ รดน้ำหน่อยทุกคน ที่ร้านอ่ะ
เลย
เนี่ยผม Very good.
น้องนะ
ยายนี่พากินกันเข้าได้หลายอย่างไม่คิดเหมือนกันนะว่าข้าวเหนียวมันกินเข้ากับกิมจิได้ พอได้กินว่าอร่อย เป๊ะเลย แถมกินกับไผ่ อืม
มันก็จังหวัดจืดอยู่ว่ะเติมเป็นจังไรกันนะ
อืม ไม่เกิด กิน เปรี้ยวมันโดด
ปลาร้าบอง ปลาร้าบองเจ้านี่แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้โห โอ้ยลม
แซ่บ
พายุหมดหรือยังมาตรงนี้ sorry นะคะทุกคนแป๊บหนึ่ง
พี่น้องเอ้ย
โอเค โอ้ร้าน
แต่แข้งบ่ได้แต่แข้งน้ำมันนี่ก็สิเหี่ยไหม น้องเอ้ย
อืม แล้วหมดละ
ว้า นี่คือกิมจิ
โก้
ครับมีแง่กันนะ ว้า แซ่บหลายเลยแซ่บแซ่บจนลืมบ้านเลขที่แม่พี่น้องเอ้ย
ขออีกคำหนึ่ง อยากให้ลองกินกิมจิกับข้าวเหนียวเนี่ย
ผู้ลงก้นว่า
ดู
ขันแซบลืมบ้านเด็กที่เดี๋ยวบ่กินดอกเด้อว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวสิกลับบ้านบ่ถึงไอ้จะคำนึงจ้ะ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
อร่อย สุดท้าย อืม
มึงเห็นไหมล่ะ
อิ่มแล้ว
หว่า
10 นาทีแล้ว
ปาดพูดไหนคือไอแห้งแต่พี่น้องเลย ปาด จามแห้งเลย
ป้าสวัสดีค่ะ สวัสดี โอ้ย
กินโชว์นะ
คำเลยหัก
สดจากไร่ใหม่จากสวน
อ่ะ โอ้ย กัดจนแบบน่ากิน
เนอะ ถ้าพิสูจน์ บ่มีเขียวปลอม
เออเป็นไงอ่ะ โอ้ย มัน
ข้าวโพดข้าวเหนียว หากินยาก
ข้าวโพดข้าวเหนียวอะเหรอ มันไม่เหมือนข้าวโพดหวานๆเลย อืม
ไม่กินนะ
ไม่กิน ฟันหนูไม่เลย
ก็เอิ้นคนบ่มีบุญ
ว่า
กินข้าวเหนียวก็ต้องทำอย่างนี้ถึงอร่อย
กินอะไรนะ
ไปแจกทีละเม็ดไม่อร่อยหรอก
ฟันไม่ดี นี่ นี่กินโชว์ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะหยิบให้ โชว์ใกล้ๆอ่ะ ท่านผู้ชมต้องมาโชว์มากอ่ะ ไม่เคยโชว์ใกล้ๆเลย โชว์ด้วยสิว่าเราฟันดีจริง คนจะต้องอยากกินเพราะแบบนี้เนี่ย สำหรับคลิปนี้นะก็พอทำนี่เนาะ
พอจำนี่เด้อแค้นข้าวโพด
<laughs> อย่าเจ็บอย่าป่วย
จ้า ลอยๆแฮงจ้า
บ๊ายบาย